เป็น
ตัวคีย์บอร์ดนะคะ
คีย์บอร์ดโอเค
คีย์บอร์ดก็คือตัวนี้ผมม่วงก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองนะคะ
เปิดเดี๋ยวอ่านวิธีการทำก่อนวิธีการทำอะไรเมนูชื่อ
ซาชิมิซาชิมิมีกุ้งมีปลานะคะ ต้องเอาไปหั่นแล้วก็ใส่จาน
เอา กุ้งมาหั่น
ใส่จานแล้วก็
ง่ายมาก
ร้อยแล้วกุ้งอยู่ไหน กุ้งอยู่ไหน เอ้าไม่ได้ทำแบบเมื่อกี้หรอ ให้ใครทำใครทำมันหรอ ทำใครทำมันหรอ แล้วอะไรอ่ะ หั่นยังไง
กดค้าง
กดค้างแล้ว
ค้างกดค้าง
กดค้างแล้วเนี่ย ไม่เห็นได้เลย
ไม่ใช่ปุ่มนั้นนี่อีกปุ่มนึงนี่
ปุ่มไหน
ดูเองไหมนะเขาสอนเมื่อกี้
ไม่มี
อ่ะ คุณเอาปุ่มไหน
อะไร
เขายังไม่ต้องการกุ้งเอาไปเสิร์ฟทำไม
<laughs> กินอะไรก็กินไปเถอะนะ
แล้วสรุปกดหันเป็นยัง
ยัง <laughs> หั่นยังไงอะทุกคน อ๋อ
คิดออกยัง เดี๋ยวมา
อีอะไร
สักปุ่มหนึ่งแถวนี้แหละ
ไหนลองเดินซิ ได้แล้ว โยนมาอย่างนี้แหละ เอาไม่ได้อีก อย่ามองนะคะอย่ามอง
ลูกค้าทำไมเป็นเลิศ
อย่ามอง เอาจานไปไหน อย่ามองนะคะ อย่ามอง จาน เราเดี๋ยวระวางจานให้ทุกคนนะคะ
ปลา ปลาอยู่ไหนปีลา
จานไม่ม
ปลาปลา
หั่น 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 หั่น
ปลาปลา
หั่น เอามา อะ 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 คนเราไม่ควรวางจานที่กับพื้นนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเห็นมันจะไม่ดี ไหน
อ่า
อย่าเบียด เอาจานเปล่าค่ะ ของอยู่ไหนคะ
ของ
ทำไมมีแต่ปลาล่ะ ไม่โยน ไม่โยนนะคะทุกคน ไม่โยนนะคะ ไม่โยนของอาหารเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้วุ่นวายมาก วุ่นวายมาก บอสใหญ่มองหน้าแล้ว เฮ้ย นี่ได้เท่าไหร่คะ เชฟมือฉมัง 300 คะแนนของ530 เป็นไง?